โอ้ย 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 นี่นะครับชาวต่างชาตินะครับผม What's your name?
Danny.
ฮะ
Danny.
เออแดนนี่นะครับผมมาจากประเทศอะไรถามเขาว่าไงนะ
Yeah. From Russia. Russia.
ฮะไม่รู้เหมือนกันโอเคเอาเป็นว่าชื่อชื่อแดนนี่แล้วกันโอเคอ่ากติกา boxing
Yep.
boxing นะมวยสากล
A little bit.
ไม่ไม่ไม่ no no you.
Yes, yes.
โอเคโอเค boxing นะ boxing โอเคเดี๋ยวฝรั่งครับมังคุดมังคุดมานี่ มึงไงแหละ มีแต่ไฟมันต้องอย่างงี้เฮ้ย
เอาเอานมใหญ่เหรอ
เออนมใหญ่เหอะเขาเขาตัวเขาไม่ใหญ่ตัวเขาเท่านั้นเอง โอเคนี่เจอแบบไม้โทไม้ตีไม้จัตวานะครับผม
นี่แหละหาตีแล้วเรียกไม่ถาม
คนทำความสะอาดคนทำความสะอาด
เฮ้ยเดี๋ยว
เรียกไม่ถามเลยอะ
วันนี้วันนี้ไม่ปลอมตัวใช่ไหม
เดี๋ยวขอไปขอขอฟันยางก่อนได้ปะ
ได้ได้ได้วันนี้ไม่ปลอมตัวใช่ป่ะ โอเคเดี๋ยว ไม้โทเจอกับฝรั่งนะครับผมโอเค เดี๋ยวคนไหนจะลงนวมอีกรอก่อนนะเดี๋ยวคู่นี้เดี๋ยวถาม โอเค boxing boxing อันนี้นักเรียนที่ยิมไหม
ครับ
เขาเรียนที่ยิมหรือเปล่าหรือว่า
เขาฟิตเนสฟิตเนสที่ยิม
อ๋อโอเค
อ้าว
มา ไม้โทกูเลยนะกลายเป็นไม้ที่อะไรไม่รู้ทีนี้ ไม้โทเดี๋ยวมึงเจอไม้หน้าสาม
โอ้ตัวเบลอเลยอะ
โอเคเฮ้ยไอ้เคนถือ มาอย่าเพิ่งไปเย็น อย่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mister Fight นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมีคู่สากลมาให้ดูอีกคู่หนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่อ่าบิ๊กบอสมวยไทยแอนด์ฟิตเนสนะครับใครอยากจะมาเรียนมวยไทยอยากจะลดหุ่นลดน้ำหนักนะครับมาได้ที่บิ๊กบอสมวยไทยนะมหาชัยนะครับผมเดี๋ยวมาตามนี้เลยโอเค นี่ คนคนคนกวาดขยะใช่ไหมครับไปแล้ว โอเคไม่โทรไม่โทรนะผมรู้จักกันอยู่แล้วนะครับโอเคนี่ What's your name?
Danny.
แดนนี่นะครับผมโอเคถามแค่นี้พอพูดได้แค่นี้ อ่ากติกาสากลนะครับ อันเดียวโอเค no no โอเค no no โอเคโอเค อ่ะสามคนสามมาที่ ชก อ้าวเฮ้ยฝรั่งเป็นป่ะ ฝรั่งที่เจอเตะเด้งครับมาจากกัมพูชา เล่นเล่น ฝั่งเดี๋ยวหลังเลย
โอ้ย
โอ้ย ต้องบอกแล้วเว้ย โอ้ย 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 สูงหน่อยสูงหน่อยสูงหน่อย อย่าต่อยห้ำอย่าต่อยห้ำ เวลาถึงไหนกูจำไม่ได้
นาทีผ่าน
เดินวนเรื่อยๆดูบรรยากาศรอบๆ หนึ่งนาทีผ่านแล้วใช่เหรอวะ
ห้านาทีสิบแบบหมดละ
สองนาทีแล้วโอเคสองนาทีแล้ว
ด้านหนึ่งด้านหนึ่งผ่านเหลือสอง
อ๋อสองนาทีเหรอโอเคโอเค โอ้ย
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 อยู่ใกล้ไป เป็นวายอยู่ไกลถ้ากด
โอ้ย
สอง
กี่ทีแล้วกี่ทีแล้ว
สองพัน
สองนาทีผ่านเลยนาทีสุดท้าย ไม่ได้ไม่ได้เออ หนึ่งนาทีหนึ่งนาที ไหวไหมไหวไหม
นาทีสุดท้าย
โอ้ยโชว์สายตาครับ โอ้ยหนุนดักอัพครับ
สิบวิ
สิบวิที่สุดท้ายสิบวิที่สุดท้ายสิบวิสิบวิ ห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคเวลาโอเค ครับโอ้ปากแตกปากแตก ฝรั่งปากแตกนะครับผมโอเคสนุกมากครับผมด้วยนี่ขอบคุณแดเนียลแล้วก็ไม้โทด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณยิมบิ๊กบอสมวยไทยด้วยนะครับผมโอเค ไป